เป็นพรีเมียมมาก ๆ เลยกับรถ TOYOTA ALPHARD 2.5 SC Package นั่นเอง การันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังปลอมใหม่แน่นอน สวัสดีครับ เก่าพบผมอีกแล้วนะครับ กับมอส BT Perfect Car นะครับผมและรถวันนี้นะครับที่เราจะมารีวิวเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าเป็นพรีเมียมมาก ๆ เลยกับรถ TOYOTA ALPHARD 2.5 SC Package นั่นเอง รถคันนี้เป็นรถคศ 2023 นะครับ ย้ำ 2023 แท้ๆนะครับผม ตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าสีสวยมากๆนะ สีแดงแบบนี้ รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันเลย คันนี้เป็นรถ TOYOTA ALPHARD 2.5 SC Package นะครับปี 2023 ย้ำเลยนะครับ เป็นรถปีคศ 2023 แท้ๆ เป็นรุ่น Minor Change โฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Alphard 40 นั่นเอง ราคาผมบอกว่าตอนนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ กระจังหน้าดีไซน์ของ TOYOTA ALPHARD นะครับ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่ตัวรถเนี่ยมันดูดุดันสวยอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญตัวนี้นี่ไฟเป็นไฟวิ่งแล้วนะครับผม คันนี้ต้องบอกก่อนทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ คันนี้ทะเบียนสลับคืนกับทางเจ้าของเดิมนะครับผม แต่ถ้าใครสนใจซื้อรถไปแล้วมีป้ายประมูลมีอะไรอ่ะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับผม รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับยางสเปค 235 50 R18 และที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนยางมาให้ใหม่สดๆนะครับเป็นยางปี 2024 นะครับผม คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาให้เลยนี่เป็นไง บอกเลยว่าซื้อรถกับเราไปเนี่ยรถทุกคันพร้อมใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของภายในกัน ภายในของรถ TOYOTA ALPHARD ซึ่งเราก็มีการรีวิวถ่ายคลิปกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะครับผมภายในเดิมๆตัวรถ 23 ไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เลขไมล์50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วมาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเห็นเบาะกัปตันซีทนะครับคันนี้สวยๆเลยสภาพดีๆ แบบนี้นะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะและสีพิเศษแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบความแตกต่างนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ambient light ก็มีมาให้สามารถปรับได้ทั้งหมด 12 สี 12 โทนเลย และยังมีการติดตั้ง ที่ชาร์จด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายเนาะและมีหลังคาสลูฟนะครับ ตามสไตล์ของรถอยู่แล้วเป็น signature ของตัวรถอยู่แล้ว ambient light อย่างที่บอกไปสามารถปรับโทนสีได้ทั้งหมด 12 สีเลยนะครับ ใครที่สนใจไม่ควรพลาดนะ รถ TOYOTA ALPHARD 2.5 SC Package ปี 2023 คันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลัง TOYOTA ALPHARD โฉมนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ถ้าเป็นโฉม 30 เนาะแต่เป็นตัว Minor Change ก็จะมีไฟวิ่งแบบนี้นะครับ สีแดงพิเศษแบบนี้นะครับ สวยๆ แบบนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาบ่อยๆ นะ นี่ ในส่วนของฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับผมกว้างนะครับตามสไตล์ของ TOYOTA ALPHARD เลย จริงๆ Alphard เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรมากนะครับ แต่อยากให้ดูโครงสร้างหลักเม็ดอาร์ค Mark QC ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมหัวน็อตเดิมฝาท้ายเดิมนะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2023 อย่างที่บอกไปนะครับรถมันปีใหม่มากๆนะครับ warranty ศูนย์ทุกอย่างยังเหลือครบ ซื้อไปใช้งานสบายใจแน่นอน และมาดูหัวหมอนนี่รถหัวหมอนครบนะครับนี่ นะครับจะมีถุงเก็บให้อย่างดีเลย แล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่เป็นไงยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กให้ด้วยนะครับ จริง ๆ อยากได้4ล้อแบบนี้นะสวยดี <laughs> ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนี่เปิดปิดสะดวกสบายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน ว่ารถคันนี้โครงสร้างด้านหน้ากับเครื่องยนต์สมบูรณ์และสวยงามแค่ไหนตามมันมาได้เลยครับ และในส่วนของห้องเครื่องนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2023 detail รายละเอียดเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้เดิมๆ ใหม่ๆ ซิงๆ เลยนะครับกับรถ TOYOTA ALPHARD โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิม Mark QC เดิม หัวน็อตเดิม การันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์แน่นอน Mark QC ที่แบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหยังสวยงามและฉ่ำอยู่เลย รถ TOYOTA ALPHARD 2.5 SC Package ปี 2023 นะครับผมราคานะครับผมบอกเลยว่าผมเปิดถูกมากๆเลยนะ ป้ายแดงตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ3ล้าน5 3ล้าน6นะครับ แต่รถคันนี้เป็นรถมือ 2 เลขไมล์50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ขายเพียงแค่3ล้าน90,000 บาทเท่านั้น ย้ำ3ล้าน90,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถมือเดียว ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์นะครับ 0654962939 อันนี้จะเป็นเบอร์ส่วนตัวนะครับผม หรือช่องทางการติดต่อของทางร้านนะครับ ก็จะมี Line Official YouTube เพจ Facebook นะครับ หรือ TikTok ต่างๆนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปได้เลย BT Perfect Car นั่นเองนะครับผม ถ้าสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดต้องรีบนะครับ3,090,000 บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car และทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ